ถ้าความเครียดต้องยกให้ญี่ปุ่น
เหรอ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วจีนอ่ะ
จีนก็ relax เกินไป
อ่ะจริงดิ
ใช่ครับ
แล้วทำไมเขาถึงเขาถึง growth เร็วอย่างนั้นนะ
เขามี demand เยอะครับเวลาเขาทำอะไรเขาเขาก็ impact กับตลาดเร็วแล้วก็
อ๋ออ้าวก็จะมีคนที่เจ๊งก็มี
มีครับมีครับแต่ว่าเขาโตด้วยพวก real estate แล้วก็ telecommunication เยอะมาก
อ๋อเพราะประเทศเขาต้องใช้ คือประเทศจีนเนี่ยเขาเขาเรียกเป็น leapfrog
ใช่ครับ
คือเขากระโดดข้ามไป วิธีเดิมๆเช่น เขาอาจจะไม่มีห้างสรรพสินค้าหรอก
ใช่
แต่เขากระโดดข้ามคือซื้อขายออนไลน์เลย
ใช่ครับ
เขาอาจจะไม่มีธนาคาร
อ๋อ
โตเร็ว
แต่ก็ใช้ online wallet เลย มันก็ไม่ต้องเขาไม่ต้องโตตามขั้นตอนเหมือนเราใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
อย่างเราเอาเริ่มจาก ซื้อตลาดไปเป็นเอ่อ
ใช่
convenience store ไปเป็น
ใช่ครับ
นะมี step เป็น brick and mortar ของเขาเนี่ยข้ามมาเลยกระโดดพรวดไปเป็นออนไลน์เลย
ใช่ ใช่ leapfrog เลยครับ
leapfrog
ใช่ครับ
แล้ว leapfrog ก็ทำให้กระโดดเร็วขึ้น
ใช่แล้วครับ
ใช้เทคโนโลยีเป็นตัว leapfrog
แล้วบางทีวัตถุไปไกลกว่า <laughs> คนนะ
ใช่ใช่เทคโนโลยีเร็วกว่าคน
เพราะบางที การขับรถการอะไรก็ยัง ในบางจังหวะก็ต้องปรับปรุง
เออ งั้นจีนเองเนี่ยอาจจะไม่มีหรอกนะธนาคาร
ใช่ครับ
แต่ว่ามี online payment เลย
ใช่
ใช่ไหม
ธนาคารก็พอมีบ้างครับ ก็อย่าง China Bank of China
เออ เฮ้ยตรงเนี้ยที่ยังมืดอยู่นี่ที่คนร้องเรียนว่าสะพานเขียวเนี่ยมืดเดี๋ยวต้องรีบไปดูแลหน่อยนะ
อืมครับ อืม
เส้นเนี้ย
นี่นะครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศสะพานเขียวในช่วงที่ติดกับสวนลุมพินีครับยังพบความมืดอยู่นะครับ แต่พอไปไกลๆสุดทางตรงนั้นจะเริ่มสว่างนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราน่าจะต้องดูแลกันหน่อยนะครับ
ดีนะ ผมว่าทำไมเทคโนโลยีมันโตเร็วเพราะเทคโนโลยีมันเป็นไปตาม Moore's Law อะ Moore's Law เคยได้ยินไหมพวกเรา
ไม่เคยครับอาจารย์
อันนี้ก็เป็นตัวหลักที่ทำให้โลกเปลี่ยนเลยเขาบอกว่า อันนี้เป็นไอเขาชื่อกอร์ดอนมัวร์เขาเป็นคนที่คิดไอ้พวกชิปคอมพิวเตอร์อ่ะ
ครับ
ก็ตั้งไอ้ Fairchild Semiconductor น่าจะปีสักหนึ่งเก้าหกกว่าเนี่ย แล้วก็ต่อมาเป็นคนทำ ก่อตั้ง Intel
ครับ
เขาบอกไอ้พลังในการคำนวณเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าทุกสองปี
โอ้ครับ
พลังการคำนวณของ processor เนี่ยก็คือว่าความจุราคาด้วยก็จะถูกลงสองเท่าทุกสองปี
อืมครับ
ถามว่ามันเยอะไหม ฟังแล้วมันเยอะไหมหวัง
เยอะครับ
เยอะเพราะว่าของปกติเวลาเราโตเป็น linear หรือเส้นตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่ครับ
จะห้าปีก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับ
แต่ถ้าโตเป็น exponential เนี่ยทุกๆสองเท่าเนี่ยก็คือหนึ่งเป็นสองสองเป็นสี่สี่เป็นแปดแปดเป็นสิบหก
อืมครับ
ช่วงแรกมันอาจจะเป็น linear เหมือนกันช่วงแรกไม่ได้เยอะ
มันใกล้ๆกัน
เออแต่พอช่วงยี่สิบปีเดียวจะเพิ่มขึ้นเป็นสิบล้านเท่าเลย
อ่าครับ
งั้นพอเทคโนโลยีมันโตเป็น exponential เนี่ย
ครับ
มันโตเร็วกว่าคนเยอะเลย
อืมครับ
เพราะเห็นได้ว่าการก้าวกระโดดต่างๆของเราช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มาจาก Moore's Law นี่แหละคือมาจากที่ชิปคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมีพลังมากขึ้น
อืม
เห็นว่าหลายๆอย่างโทรศัพท์มือถือแต่ก่อนนะโหถือแบบเป็นกระติกเลย
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมโมโตโรล่าอย่างเงี้ยเพราะว่ามันต้องใช้ชิปที่ตัวใหญ่ราคาแพง
ครับ อืมครับ
แต่พอชิปถูกลงโทรศัพท์ทุกอย่างทำได้หมดละ
อ่าครับ
นั้นเรามีพลังที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือเนี่ย
ครับ
นั้นมันโตขึ้นเร็วราคาถูกลงเพราะทุกอย่างมันสามารถ storage ได้
ครับ
เขาบอกไอ้ตัว ไอ้ตัวที่มันจุจุไอ้เหมือนกับ thumb drive อย่างเงี้ย
ครับ
เพราะมันเอาสามารถเอาข้อมูลความรู้หลังที่แต่ก่อนเราโหมหาศาลเลยมาจุอยู่บนเลยได้ก็พลังของการคำนวณหรือ
เก็บความจุ
Moore's Law นี่แหละ
อืมครับ
เมื่อวานก็เพิ่งเจอจากบริษัทจาก Intel ไป
ครับ
ยังถามว่าเฮ้ยปัจจุบัน Moore's Law มันยังเป็นอย่างนั้นอยู่ไหม
ครับ
คือมันเพราะมันยากนะที่จะทำสองเท่าทุกสองปี
อ๋อใช่ครับ
เพราะยิ่งยากมันยิ่งพวกถูกท้ายมันถูกจำกัดด้วยขนาดโมเลกุลเลยของตัวข้อมูลพวกยังเป็นอยู่
โอ้ ครับ
แล้วต่อไปอาจจะมี quantum computing อะไรมางั้น Moore's Law ยังเป็นมาอยู่
อ่า ครับ
ก็ที่มันเปลี่ยนชีวิตเราก็เพราะอย่างนี้แหละเพราะพลังในการคำนวณมัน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 เร็วขึ้นเนี่ย มันทุกอย่างมันกลายเป็นชิปคอมพิวเตอร์กลายเป็นโทรศัพท์มือถือ ปัญหาคืออะไรปัญหาที่คนยังเป็นเส้นตรงอยู่
อืมครับ
หรือบางคนคนอาจจะไม่ใช่เส้นตรงอย่างเดียว
เป็น
เป็น
แนวราบกลับด้านไปด้วย <laughs> ครับ
กลับด้าน กลับด้านเลยคือมันพัฒนาน้อยลง ต้องทำให้คนกับเทคโนโลยียิ่งห่างกันมากขึ้นไง
ครับ
งั้นคนไหนที่เกาะ Moore's Law ได้ ก็จะเจริญเติบโต
ครับ
คนไหนที่เกาะ Moore's Law ไม่ได้ก็จะตกลงแล้วผมว่าหน่วยงานที่น่ากลัวที่สุดในการเกาะ
ครับ
Moore's Law ก็คือราชการ
อ่าครับ
แล้วราชการเนี่ยเราเป็นเราเป็น linear เราก็เพิ่มพัฒนาแต่ว่าอาจจะเป็นช้าเทคโนโลยีมันไปแล้วเพราะฉะนั้นเอกชนที่เกาะ
อืมครับ
Moore's Law ได้ไป
ก็จะเติบโตได้ไว
แต่ว่าบางทีราชการเองนี่แหละที่ อาจจะทำให้ช้าหรือถ่วงไง
อืมครับ
มันเราต้องพัฒนาอย่างที่เราเอา Traffy Fondue มาใช้
อืม
ทำ Open Data เนี่ยคือพยายามให้ราชการในเกาะ Moore's Law ให้ได้
อ่าครับ
คือให้เกาะความเจริญได้ แล้วมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะอันนี้ก็เป็นแนวคิดนะ Moore's Law นะ M O O R E
ครับ
apostrophe S แล้วก็ law
ครับ
แล้วมันมันไม่ใช่ law หรอก มันเป็นแค่ observation หรือข้อสังเกต
ครับ
แต่ตอนหลังมันเป็นจริงเขาพัฒนาเป็น Moore's Law เลย
ครับ
Gordon Moore เราไปหาดูนะ Gordon Moore
ไปครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็สะพาน